สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ในกับช่องเจ๊หลวยพารวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้นะคะเจ๊หลวยพารวยจะพาไปเล่นเกมเสือนะจ๊ะ เขาว่าช่วงนี้เกมเสือกำลังแตกกำลังแจกเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะคะ ว่าจะแจกจริงแตกจริงไหมเอ่ย วันนี้เจ๊หลวยนะคะ มาที่ทุน500 บาทนะคะ ขอเล่นเบ็ด3 บาทนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะแตกจริงแจกจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า ขอ80หมุนแล้วกันนะคะ
เรามาเล่นเรื่อยๆนะเพื่อน
บอกแล้วกับป้ายป้ายป้ายเรามาลุ้นกันนะคะ เสือจะกระโดดไหม เสือไม่กระโดดเราจะกระโดดเองนะคะ พูดเล่น มาดูกันค่ะ ว่าเสือจะกระโดดไหมไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ ดอกนี้ไหลไปเรื่อยๆบรรทัด มา15 บาท ได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม10 คูณไปเลยจ้า 10 คูณไปเลย โอ้โห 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 ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุดนะจ๊ะ ไหลไม่หยุด รางวัลเมกะก็มานะคะ ไหลไม่หยุด ไหลไม่หยุด
ไม่น่าจะเล่นแล้ว
ซุปเปอร์เมกะ
ลองไม่ได้เล่น
150 บาทนะคะ
เกมเดียวที่ไว้ใจสุดเลยมาไม่อยากเอามาเล่นแบบ เล่นตลอดเพื่อนการที่เล่นเกมแล้วเกมตลอดเกมเดียวอยากมากันทำแล้วเพื่อนรู้ปะ
ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ ฝากไม่มีขั้นต่ำนะคะ ฝากถอนเป็นระบบออโต้นะคะ
ไหนแตก
สนใจนะคะ อยากเล่น อยากเล่นนะจ๊ะ
บอก
อยากเล่นอยากตามเจ๊หมวย เจ๊หลวยพารวยนะคะ
บอกวัน
กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์เลยนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์เลยค่ะ
แต่อย่างใดก็ลองมาแล้วเพื่อนแจก
เจอจังจัง เจอจังจัง เจอจะจะ
กลับไปย้ำ
ดอกนี้เป็นไง เป็นไง 3 บาท
พูดกันปกติแล้วว่า ทำอ่ะเพื่อนเราห้ามไปยุ่งกับ
ส้มไม่ส้ม ส้มนะ
แต่แบบนี้ วันนี้
9 บาท
เยี่ยมมาก
6 บาท
ถ้ามันมา30เข้าแล้วอ่ะ
15 บาท ส้ม 1 บาท
บาย โอ้ ผู้รับคือขมือ
เป็นไงเป็นไง จะโดดไม่โดดเนี่ย
ค่ะ
โดดไม่โดดโดดไม่โดดเสือจะโดดหรือไม่โดดจ๊ะ
ได้แตงตอนนี้แตงจะเหลือที่สายชาร์จไอ้สายชาร์จละ กว่าจะมา
3 บาท อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะ สนใจนะจ๊ะอยากเล่นอยากตามเจ๊หลวยพารวยนะจ๊ะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์เลยนะคะกดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์เลยจ้า กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ
อุ้ยแสนไหมแสนเถอะ ป้าบขึ้นไปแสนไหม
ส้มนะจ๊ะส้ม
จะรอไปเลย รวยจะรอไปเลยป้าบเข้ามานะจ๊ะ
15 บาท <laughs> โอ้โห เจอจึงตังเจอจึงจังเจอจะจะ15 บาทนะจ๊ะ โดดไม่โดดโดดไม่โดดไม่โดดเราจะโดดเองแล้วนะ
มาอย่างเงี้ย เสือดิ เกมอะไรนี่ว่า อะไรเดีย คู่รักกัน อยู่ อะไร คู่รัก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 รัก คู่รักคู่รักเกาหลีอยากดูบ้าง คู่รักก่อนแป๊บนึงนะ คู่รักมาแล้วแก สวัสดีแล้วจ้ะ
อย่าลืมนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะอยากเล่นอยากปังนะคะอยากตามนะคะ กดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะกดที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้เจ๊หลวยพารวยนะคะ ขออนุญาตกล่าวคำอำลานะจ๊ะ ไว้ติดตามกันด้วยนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊หลวยพารวยด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอาครับ